นั่งละ นี่มันติดเรื่องได้
สวัสดีครับ คนเลาะหิมครับพี่น้อง มื้อนี้มาเบิ่งอ้ายเพิ่นยามลอบน้ำสงครามเนาะ กำลังยามครับ ว่าหลังหมานได้หลังนี้มันว่า มามาลุ้นนำกันครับพี่น้องครับ มีป่าอย่างนอกเขาเนาะ โอ้ ได้ปลากดครับปลากดสองตัวกับปลานาง ปลานางสามตัวสี่ตัวครับ เบิ่งเบิ่งครับพี่น้อง พูดอะ
เอาตัวนึงไปใส่
โอ้
ตัวนึงรอดอยู่แล้ว
ตัวหนึ่งรอดไปแล้วเพิ่นว่าตัวใดรอดก็ให้ปล่อยมันไปครับ ปล่อยมันไปมันมันยังบ่ใหญ่เนาะ ปลาก็ได้แล้วได้ปลาก็ได้หลายตืบแล้ว ปลานางเป็นปลานางครับปลานางใบก็มี ทำความสะอาด แล้วก็ใช้ใช้เนาะไม้เนาะไม้ค้ำลงไปฮอดพื้นดินบ่ได้ครับพี่น้องเอ้ย แต่บ่ได้ใส่เหยื่อเด้ รอบแบบรอบอันนี้บ่ได้ใส่บ่ได้ใส่เหยื่ออ้อยเด้บ่ได้ใส่เหยื่อ น้ำเดี๋ยวนี้ก็ประมาณสักสิบเมตรครับพี่น้อง เรียบร้อยครับ หลังหลัง หลังต่อไปหลังต่อไปอยู่ทั้ง ใกล้ๆกันลงไปนี่แหละ ยามลอบน้ำสงครามเลย น้ำเริ่มลงแล้วก็ ปลาก็เริ่มเข้ารอบแล้วครับพี่น้อง ชัว โอ้ยหลังนี้บ่มีจักตัว เพราะว่าใส่ด่างห้าเส้นสี่เส้นห้าเส้นผู้ใดรอบเพิ่นก็ได้ ทำความสะอาดเล็กน้อยครับ หลังได้หลังบ่แล้วครับพี่น้อง โอ้บ่ขึ้นได้น้ำลงหลายแล้ว เบิ่งดูหลังนี่ มานบ่ โอ้ <laughs> ได้อยู่ครับพี่น้องได้สี่ตัวเนาะสี่ห้าตัว เบิ่งปลาปลาเนี่ยปลาได้ครับเป็นปลานางเด้ ปลานางเมียนบ่ โอ้ ปลานางใหญ่เข้าได้หลังนี่คือมันเคยเข้า น้ำก็ไหลแห้งขนาดครับพี่น้องน้ำสงครามก็ได้ น้ำลงน้ำเริ่มลงแห้งแล้ว เมื่อคืนนี้ ก็ลงหลายเส้นอยู่เป็น ยี่สิบเส้นอยู่เลยครับโอ้ปลาหมูพาย นั่นถึงนั่นเลยถึงด่างเลยโอ้โห อันเนอ แม่ปลานางครับปลานางตัวใหญ่ๆเลย ไอ้ปลานางสองตัวครับตัวบักใหญ่พี่น้อง อันนี้เป็นปลาหมูนี่ ปลาเข็มไก่ใหญ่ แซ่บคือกันเลยพี่น้องไอ้ปลาตัวนี้เลย นี่ ขนาดยามบกี้หลังนี่เนาะ ช่วงนี้มันยังยามบ่ได้หลายปันใดครับน้ำยังไหลแห้งอยู่แล้วก็น้ำก็เพิ่งสิเริ่มลงเนาะ
โอ้ยลักลอบ
ลักลอบก็ยังยังยังบ่วิดไหล ลักลอบก็ยัง ยังบ่วิดหลายหลายหลังอยู่ ครับพี่น้อง ปลานางครับ ปลานางปลากดปลาปลาขยังหินเนาะปลาขี้เหี้ย บ้านคนละหิมเอิ้นปลาขี้เหี้ย ได้พอได้กินครับ จามแล้วแล้วเอาปลาแล้วก็เอาไม้ค้ำลงคือเก่า